อ้าวอ้าววันวันเอาแต่ซึมเศร้าเหงาหงอยอ่อนเปลี้ยกระดอกกระเดี้ยข้าวปลาไม่กินงานการไม่ทำซึมกระทือไร้ชีวิตชีวาหมดแล้วชีวิตนี้ช่างสิ้นหวังสะเงาะสะแงะไร้จุดหมาย แล้วก็อย่าไปดูคลิปก๊อปใน TikTok กันนะจ๊ะ ปล่อยให้ช่องจริงเงียบเหงาแบบนี้คนเขียนก็แย่เลยนะเซ่มาดูใน YouTube ดีกว่านะ ช่องจริงเม้นได้อ่านทุกคอมเมนต์นะจะบอกให้
แล้วว่ายังไงล่ะ นายว่ายังไงไม่สนใจหน่อยเหรอ
อ๋อ นั่น
นั่นอะไรอ่ะคนรู้จักเหรอ
เดี๋ยวฉันมานะแป๊บหนึ่ง หวัดดี แล้วปิ่นพดุงล่ะ อ้าวว่าไง
คอปเตอร์หวัดดี
ตะกี้บนเวทีน่ะใช่ปิ่นหรือเปล่าอ่ะคนที่ใส่ชุดลิงน่ะ
เออใช่แล้วล่ะ ลิงน้อยปิ่นน่ะมาเล่นด้วยเป็นยังไงล่ะวันนี้พวกฉันน่ะเล่นได้ฮากลากกันไปเลยใช่ไหมล่ะ
แล้วทำไมวันนี้ปิ่นพดุงถึงได้มาเล่นบนเวทีด้วยล่ะ ก็เห็นบอกว่าต้องใช้เงินเยอะในช่วงเนี้ยทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นสว่านเลยล่ะช่วงนี้นะยายนั่น เอ๊ะเดี๋ยวนะ ข้างๆนายนั่นน้องไมมินใช่เปล่าอ่ะนางแบบเซ็กซี่นะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่จำได้นะคะ
ฮาวาวตัวจริงสวยอย่างกับนางฟ้านางสวรรค์นะขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
เอ๊ะฉันด้วยฉันด้วยสิ <laughs> ได้ค่ะ แล้วนี่รู้จักกับคอปเตอร์ด้วยเหรอ แบบนี้ก็เยี่ยมไปเลยนะสิคะ แบบนี้ช่วยแนะนำให้กันหน่อยสิ
คะ
คอปเตอร์กำลังจะไปเดบิวต์เป็นนายแบบนะแบบว่า casting อยู่นะคะ
ใช่ใช่
เฮ้จริงเหรอคอปเตอร์ไม่เห็นบอกกันเลยอะ
เรื่องนั้นมันก็
ถึงฉันจะรู้สึกอึนๆจุกๆยังไง จะเศร้าแค่ไหน แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ยังไงก็แล้วแต่จะต้องทำหน้าที่ผู้จัดการดาราให้คอปเตอร์ได้ไป casting เป็นนายแบบให้ได้เลย ถ้าฉันไปส่งเขาถึงจุดนั้นได้ ฉันก็พอใจแล้ว ทั้งงานที่ร้านงานส่งอาหารวิ่งวนกันไปทั้งวัน เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหนื่อยจัง แต่ก่อนหน้านี้ฉันทำอะไรแบบนี้ได้ยังไงตั้งนานนะ แต่พอมาถึงตอนนี้รู้สึกเหมือนหมดความฮึกเหิมไปซะดื้อๆซะอย่างนั้นน่ะ แต่จะยังไงก็เถอะนะ ฉันก็ต้องไปต่อให้สุด อีกนิดเดียวก็สำเร็จ วันที่นายคอปเตอร์จะได้เป็นดารานายแบบด้วยฝีมือฉัน แล้วในที่สุดฉันก็เก็บเงินได้พอที่จะซื้อชุดให้คอปเตอร์ เอาล่ะ จะได้มีชุดใส่พาไป casting ถ้าได้ชุดนี้แล้วก็หล่อเถิดเทิง cast ได้แน่เลยอย่างเงี้ย เข็มขัด 1,500 เสื้อ 3,000 กางเกง 4,000 ทุ่มหมดตัวเลยงานนี้เก็บเงินมาทั้งเดือน ฉันตรงไปที่ห้องของนายคอปเตอร์ทันที และสิ่งที่ฉันเห็นระหว่างทางนั้น เอ๊ะคุ้นๆแฮะ moonwalk กลับมาดูเพื่อความแน่ใจ ภาพที่ฉันเห็นมันคงสะเทือนใจตัวเองมากเกินไป จนฉันไม่อาจจะบรรยายความรู้สึกของตัวเองตอนนี้ออกมาได้ ที่ไหลออกมาเนี่ยมันคือน้ำตา หรือว่าความโง่ของฉันมันล้นออกมากันแน่นะ หลังจากที่วางชุดนี้ลงที่หน้าห้องของคอปเตอร์แล้ว ทุกอย่างก็คงจะปิดฉากที่ตรงนี้
เอ๊ะข้าวหน้าปลาไหลนี่นะ แล้วนี่ถุงอะไรกันนะ แล้วปิ่นล่ะ เฮ้ย สิ่งที่ฉันตัดสินใจทำลงไปนี่มันถูกหรือเปล่านะ จะยังไงเราก็กลับไปอยู่จุดเดิมไม่ได้แล้วนี่ สู้ต่อไป
เอ้าว่าไงคอปเตอร์แหมฟิตจังนะไปออกกำลังกายมาหรือไงอะวันนี้ฉันมาทวงคำตอบนะว่าไงล่ะเรื่องที่จะกลับมาคบกันนะแล้วฉันจะพานายไปถ่ายแบบอีกและจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ด้วยนะรับรองว่าเงินทองน่ะไหลมาเทมาแน่นอนล่ะ หวังว่านายน่าจะฉลาดเลือกนะ
หัวไหลตูด หัวไหลตูด หัวไหลไหลตูดตูด
ย่า
เฮ้ย เล่นสองคนเนี่ยไม่ค่อยฮาเลยนะ ตอนที่เยปิ่นเล่นด้วยนะคนดูนะฮาดังครืนครืน หวัดดี
อ้าวคอปเตอร์วันนี้มาคนเดียวเหรอ
ใช่ ผมมาหาปิ่นนะ พวกนายเห็นไหม ทำไมเขาไม่ไปหาผมเลยล่ะ หลายวันแล้วด้วยนะ เออ เนี่ยแหละไม่มาทำงานทำการด้วยนะ ฉันน่ะขาดรายได้เลยเนี่ย เอางี้ฝากนายไปดูที่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ยายนั่นทำงานอยู่หน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยว่าแล้วเชียว อาการแบบเนี้ยมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องผู้ชายเนี่ยแหละทำตัวหงอยเปรี้ยกระดอกกระเดี้ยอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง ตอนเนี้ยนะยายนั่นน่ะลาออกไปแล้ว สงสัยจะกลับบ้านไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำไร่ทำนาขุดโคกหนองนาที่บ้านนะนะ เอ๋แล้วแบบนี้จะไปตามได้ที่ไหนเหรอครับ จะไปตามง้ออย่างนั้นหรือ เนี่ยแหละนะ ชีวิตว้าวุ่นของวัยรุ่นยุ่งเหยิงก็เอาแซ่เดี๋ยวฉันพาไปเอง จะบอกเอาไว้ให้อย่างหนึ่งนะ แค่อย่างเดียวเท่านั้น ครับ ฉันน่ะก็รักเธอเหมือนลูกคนหนึ่ง เพราะงั้นห้ามทำเธอเสียใจเป็นอันขาด เอาละถึงแล้วหลังนี้ไปคุยกันเอาเองนะฉันไปละ
เอา กินซะเป็ดกินซะไก่
ไง
เอ๊ะ
ทำอะไรอยู่นะนี่เธอกำลังขาดงานนะคุณผู้จัดการ
คอปเตอร์ นายมาทำอะไรที่นี่นะนายมาได้ยังไง
ก็ฉันต้องมาตามเธอไปทำงานนะสิฉันต้อง casting อีกนี่นะแล้วก็ นี่ยังไงเล่าชุดที่เธอซื้อให้ฉันน่ะเธอต้องเป็นคนตัดสินไม่ใช่เหรอว่ามันเหมาะกับฉันไหมนะ อย่าลืมสิว่าเธอเป็นผู้จัดการฉันนะ
แล้วแฟนนายล่ะพี่ไมมิ้นน่ะ ฉันเห็นเธอไปถ่ายแบบกับเขาแล้วนี่นาเพราะงั้นฉันก็ไม่จำเป็นแล้ว
เรื่องนั้นน่ะเหรอ
ว่ายังไงล่ะเรื่องที่จะกลับมาคบกับฉันน่ะไม่เห็นจะต้องคิดมากเลยนี่นาถ้าเราคู่กันน่ะจะหาเงินได้มากมายมหาศาลเลยนะ
ไม่ละฉันได้เงินพอแล้วและอีกอย่างฉันไม่ได้สนใจเรื่องที่จะเป็นนายแบบอะไรนั่นด้วย
แล้วเรื่องที่จะกลับมาคบกับฉันล่ะว่ายังไง
ฉันไม่เคยพูดเลยนะว่าจะกลับมาคบกับเธอน่ะ เรื่องของเรามันจบกันไปตั้งนานแล้ว
หน่อยว่าไงนะอุตส่าห์จะให้โอกาสเธอนี่มันโง่ยังไงก็โง่อย่างนั้นจริงๆอะตั้งแต่ตอนเด็กแล้วจนถึงตอนเนี้ยก็ยังโง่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 มีโอกาสเป็นแฟนกับคนที่สวยระดับฉันน่ะดันเล่นตัวขอให้จนไปตลอดชีวิตเถอะฉันไปล่ะ
ตอนนั้นฉันรู้ว่าเธอกำลังลำบากต้องหาเงินเพื่อมาดูแลฉัน เพราะฉะนั้นก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาภาระนะและอันที่จริงแล้วฉันไม่ได้สนใจจะเป็นนายแบบโด่งดังอะไรหรอกนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะนะก็คือการได้ทำอะไรด้วยกันกับเธอยังไงล่ะจะเป็นอะไรก็ได้ที่เธอต้องการเพราะงั้นเรามาร่วมมือกันต่อเถอะนะ
เอ๋ จะดีเหรอฉันไม่ได้สวยไม่ได้เก่งแบบพี่ไมมิ้นนะกลัวว่านายจะมาเสียเวลากับฉันนะสิทั้งที่นายมีทางไปที่ดีกว่าแล้วแท้ๆ
ฉันรักเธอในแบบที่เธอเป็นเธอแบบนี้แหละ
รักพีคในพีครับความพองโตของหัวใจไม่ไหวสลบ
อ้าว เอาล่ะแฉะแฉะเฮ้ยหมอนี่นี่มันหล่อเว้ยฮันแน่ไม่ธรรมดางอ
หลังจากนั้นฉันกับคอปเตอร์ก็กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง ฉันเป็นผู้จัดการให้กับเขา พาไป casting ตามที่ต่างๆ และระหว่างรองานก็มาช่วยกันทำงานเสริมที่ร้านอาหารญี่ปุ่นซูชิของเถ้าแก่
ฮะพอได้ผู้ชายแล้วก็ดีใจยังกับปลากระดีได้น้ำ หน้าตานี่สดใสเป็นยองใยยุบยับทิ้งน้องน้อยเชียวเฮ้อนี่นะเป็นเพราะฉันขี่มอเตอร์ไซค์พาไปเจอกันหรอกนะ พระเอกตัวจริงของเรื่องนะก็คือฉันต่างหาก
จ้าจ้าเก่งจ้าพ่อ
ฮะ
ขอบคุณน้องกำไลที่วาด fan art นางเอกเรื่องนี้มาให้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า